ไปดูกระทรวงวัฒนธรรมก่อนครับท่านผู้ชมฮะเขาจัดงานครบรอบ ยี่สิบสอง ปีวันสถาปนานะฮะก็มีบุคลากรมาร่วมพิธีกันทั่วประเทศเลยนะฮะก็จะมีพิธีพราหมณ์พิธีสงฆ์โดยสมเด็จมหาธีราจารย์นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
จากวัดพระเชตุพนหรือว่าวัดโพมาเป็นประธานสงฆ์นะครับนอกจากนี้ก็ยังมีพิธีอุทิศส่วนกุศลให้กับนักเรียนและคุณครูที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถบัสไฟไหม้ด้วยนะครับซึ่งทางรายการก็ขอร่วมไว้อาลัยด้วยครับนอกจากนี้นะครับในงานครบรอบสถาปนา ยี่สิบสอง ปีเนี่ยก็มีการแสดงความยินดีจากหน่วยงานต่างๆนี่แม่นัทนะฮะจากรายการ The People Show ก็ไปร่วมแสดงความยินดีและที่สำคัญนะฮะร่วมบุญงานกฐินที่กระทรวงนั้นเป็นเจ้าภาพด้วยนะครับนี่แม่นัทไปร่วมงานนะฮะนอกจากนี้ก่อนวันสถาปนาเนี่ยทางกระทรวงก็มีการจัดแถลงนโยบายแผนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับนำโดยท่านรัฐมนตรีสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลก็ได้นำทีมรวมถึงท่านปลัดกระทรวงนะฮะและอธิบดีกรมต่างๆก็ต้องบอกนะฮะว่าทางกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยพร้อมที่จะขับเคลื่อนในการส่งเสริมงานด้านวัฒนธรรมอย่างมีประสิทธิภาพโดยเฉพาะแผนงานในปีหน้าด้วยนะครับเดี๋ยวฟังเสียงกันนิดหนึ่งครับ
ก็กระทรวงวัฒนธรรมเองค่ะแล้วก็มีหน้างานอยู่หลายมิติมากๆแล้วก็ปีนี้ที่เราคุยกันเนี่ยเราจะขับเคลื่อนยังไงที่จะให้ทุนทางวัฒนธรรมของเราเนี่ยไปขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้ในส่วนที่เรารักษาของที่ดั้งเดิมเอาไว้รวมถึงไปต่อยอดในสิ่งที่เราจะผลักดันในในในทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงเรานะคะแล้วก็วันนี้ก็มีจากทุกหน่วยงานของกระทรวงได้วันนี้ได้มาพูดมาคุยแล้วก็มาแชร์ให้กับบุคลากรในหน่วยงานที่เข้ามาร่วมงานในวันนี้ฟังนะคะวันนี้ครบทุกกรมแล้วก็สำนักอะค่ะค่ะ